จำนวนผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นในแต่ละวันก็กำลังทำให้สะท้อนนะคะว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากขึ้นสำหรับโควิด สิบเก้า วันนี้รายงานผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน คน และภาพที่ได้เห็นผู้ป่วยจำนวนมากนอนรอเตียงในการรักษาพยาบาล ได้เห็นภาพผู้ป่วยบางคนเสียชีวิตที่บ้าน เพราะว่าต้องรอเตียงในการรักษานะคะทำให้บุคลากรทางการแพทย์ก็เตรียมที่จะนำมาตรการกักตัวดูแลรักษาที่บ้านหรือว่า Home Isolation มาใช้อย่างเป็นระบบมากขึ้น โดยเตรียมที่จะให้แพทย์ไปคอยดูแลอาการที่บ้านด้วย เพื่อที่จะติดตามความคืบหน้า ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้แตะ เจ็ดพัน คน ผู้เสียชีวิต เจ็ดสิบห้า คน และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ประมาณการว่าสัปดาห์หน้าผู้ติดเชื้ออาจจะถึง หนึ่งหมื่น คน
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในแง่ของ
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
การ ทางการกำหนดมาตรการค่ะ
หรือ สบค
ในวันนี้นะคะต้องไขท่อช่วยหายใจนะคะ
ตอบรับข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข
ถ้าไปดูเทียบ
เตรียมเร่งเดินหน้าระบบให้ผู้ป่วยโควิด
ทั้ง
สิบเก้า ที่อาการไม่หนัก หรือกลุ่มสีเขียวรักษาตัวที่บ้านหรือในชุมชนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้แนวทางผู้ป่วยดูแลตนเองที่บ้านมีความเสี่ยง คือการเปลี่ยนแปลงของอาการที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในครอบครัวและการขยายสู่ชุมชน แต่เมื่อทางเลือกไม่มีมากนัก เพราะขณะนี้ผู้ป่วยเกินศักยภาพของโรงพยาบาล หน่วยงานด้านสาธารณสุข วางระบบการรักษาตัวเองที่บ้าน โดยประสานงานกับโรงพยาบาลในระบบ เพื่อให้มีการติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง หากผู้ป่วยอาการแย่ลง โรงพยาบาลต้องรับเข้ารักษาทันที เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ระบุว่าที่ผ่านมามีการทดลองให้บริการผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านมาแล้ว
เท่าที่ทราบ เครือข่ายของกรมการแพทย์เนี่ยได้ให้บริการผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเกือบร้อยคนละ นะครับแล้วก็ในส่วนของ Community Isolation เนี่ยได้มีการเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว เบื้องต้นเนี่ย วันก่อน ยี่สิบสาม วันนี้เข้าใจว่า หกสิบห้า แล้ว และตั้งเป้าว่า ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย จะทำให้ได้ถึง หกร้อยยี่สิบเอ็ด ชุมชนทั่วประเทศทั่วกรุงเทพ เหตุที่ต้องทำตรงนี้เพราะว่า เราเชื่อว่าจะรองรับผู้ป่วยที่ไปตรวจเนี่ยแล้วก็ยังหาเตียงไม่ได้
กลุ่มผู้ป่วยที่อยู่ในข่ายการรักษาตัวเองที่บ้าน คือผู้ป่วยที่วินิจฉัยใหม่ที่อยู่ระหว่างการรอโรงพยาบาล และผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เริ่มมีอาการดีขึ้น ทั้งนี้ต้องได้รับความเห็นชอบจากแพทย์ว่าสามารถดูแลตัวเองที่บ้านได้ เกณฑ์ในการพิจารณาผู้ป่วยที่ดูแลตัวเองที่บ้าน ต้องเป็นผู้ติดเชื้อที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการ อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี สุขภาพแข็งแรงไม่มีภาวะอ้วน ไม่เป็นโรคปอด โรคไต โรคหลอดเลือดสมอง เบาหวาน หรือโรคอื่นๆตามความเห็นของแพทย์ อยู่คนเดียว หรืออยู่ในที่พักที่ไม่แออัด สามารถแยกพื้นที่และของใช้จำเป็นกับผู้ไม่ติดเชื้อ และยินยอมที่จะกักตัวเองในที่พัก สำหรับการใช้บ้านเป็นโรงพยาบาล ระบบติดตามให้การรักษาเบื้องต้นเป็นสิ่งสำคัญ เลขาธิการสปสช.ระบุถึงรายละเอียดระบบติดตามรักษา
ก็หนึ่งก็ต้องมีบุคลากรการแพทย์มาตรวจเยี่ยมอย่างน้อยวันละสองครั้ง อาจจะใช้เป็นวิดีโอคอลหรือว่าโทรศัพท์มา ถามว่าตรวจเยี่ยมอะไรก็ต้องมีการตรวจเยี่ยมความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดตอนนี้เราก็เลยจัดอุปกรณ์ให้ก็คือไข้เครื่องวัดไข้ กับเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด ซึ่งเราเชื่อว่าสองตัวนี้จะเป็นเครื่องมือที่ไวที่สุดที่จะ ให้ตรวจจับได้ว่าท่านกำลังมีอาการแย่ลง นอกจากนั้น เราก็รู้ว่าการที่ปล่อยให้คนไข้อยู่บ้านเนี่ยเราบอกแยกกักเนี่ยท่านอาจจะไม่แยกกักจริงก็ได้ เราก็เลย แก้ปัญหาโดยการจัดส่งอาหารให้ท่านวันละสามมื้อเลย กับอีกส่วนหนึ่งเราก็เร่งให้ยา ซึ่งขณะนี้ก็อาจจะมียารักษาที่เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นยาฟ้าทลายโจร ยาต้านไวรัส เราเชื่อว่าการให้การรักษาที่เร็วขึ้นจะช่วยทำให้ชะลอการเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือแดงได้
การให้ผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก ดูแลตัวเองเบื้องต้นที่บ้าน มีการดำเนินการในหลายประเทศ ทั้งสหราชอาณาจักร สหภาพยุโรป สหรัฐอเมริกา ทั้งนี้การติดตามอาการอย่างใกล้ชิด และการรับตัวเข้ารักษาทันทีหากอาการแย่ลงเป็นปัจจัยสำคัญ